สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงครับสำหรับท่านที่เกิดในปีฉลูจะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับ ครึ่งปีหลังของปี 2568 กันนะครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ปีนี้ก็ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะครับดวงของท่านเป็นยังไงบ้างครับที่ผ่านมาเหนื่อยไหมนะครับท้อไหมหรือบางคนก็โอ้โห happy ending มีความสุขนะครับปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆของคุณนะครับก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับผมจะทำนายให้แบบ จัดลึกเจาะเต็มนะครับของคนที่เกิดปีฉลูนะครับ คนเกิดปีฉลูครับครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าผมเปรียบเทียบก็น่าจะเหมือนวัวครับที่ลากเกวียนขึ้นเขานะครับโอ้โหลากเกวียนขึ้นเขานี่มันเหนื่อยเหลือเกินนะครับเหงื่อก็ไหลนะครับแต่มือเนี่ยไม่สามารถปล่อยเชือกเกวียนได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยเนี่ยมันคือมันเขาเรียกว่าอะไรมันพังทุกอย่างนะเพราะคุณก็แบกรับครอบครัวคุณแบกภาระอะไรบางอย่างอยู่บนหลังคุณนะเหมือนคุณแบกเกวียนลากเกวียนนั่นแหละนะครับก็คือภาระคุณคุณปล่อยไม่ได้ไงถ้าคุณปล่อยคือก็ล้มทั้งกระดานเลยนะครับ เข้าใจเลยครับว่าค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันในครึ่งปีแรกของคนเกิดปีฉลูเนี่ยนะครับแต่ครึ่งปีหลังนี้แหละครับ ดวงชะตาคุณจะเริ่มมีแสงสว่างขึ้นแล้วนะครับคนที่อดทนครับคนที่ขยันคนที่ยังไม่หยุดสู้คุณกำลังจะได้ของขวัญจากจักรวาลแล้วนะครับ จักรวาลจะมอบของขวัญมาตอบแทนคุณแล้วครับถึงเวลาแล้วครับที่วัวที่เหนื่อยนะครับจะกลายเป็นวัวที่แรงนะครับวัวที่มีพลังที่พร้อมพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จนะครับแต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆรับพลังงานดีๆรับสิ่งดีๆจากทางผมครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเรามารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่าครับ ท่านที่เกิดปีฉลูครับดวงครึ่งปีหลังประจำปี 2568 นี้นะครับ ดวงด้านการงานนะครับผมต้องบอกเลยว่างานของคนปีฉลูครึ่งปีหลังนี้ครับเรียกว่าฟ้าเปิดทางครับงานเริ่มมีแววรุ่งครับคนที่ทำงานประจำครับจะได้ขยับขยายได้เปลี่ยนหรือได้โอกาสใหม่ๆครับงานที่เคยนิ่งนะครับงานที่เคยเงียบงานที่เคยโดนแย่งครับจะกลับมาหาคุณอีกครั้งครับโดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความอดทนครับความละเอียดงานเบื้องหลังนะครับ คนจะเริ่มเห็นผลงานของคุณครับคนจะเริ่มชื่นชมผลงานของคุณและความสำเร็จในเรื่องของการทำงานจะตามมาเรื่อยๆนะครับส่วนคนที่ไหนที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับผมต้องบอกเลยว่าถ้า คุณคิดจะปรับนะครับคิดจะขยาย อย่าลีลานะครับให้รีบทำเลยนะครับครึ่งปีหลังนี้เป็นจังหวะที่เหมาะมากๆครับกับการ rebrand การขยายตลาดครับหรือเปิดบริการใหม่ๆเนี่ยนะครับลูกค้าจะเริ่มไว้วางใจคุณมากขึ้นครับโดยเฉพาะถ้าคุณเน้นคุณภาพมากกว่าการโฆษณานะครับแล้วก็เน้นบริการที่จริงใจจริงๆไม่ใช่แค่ลมปากนะครับธุรกิจของคุณจะขยับขยายจะไปได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ ส่วนท่านไหนที่ทำงานอิสระนะครับหรือว่าทำเป็นฟรีแลนซ์เนาะนะครับ ครึ่งปีหลังนี้ครับมีลุ้นได้โปรเจกต์ใหญ่ครับมีโอกาสได้ร่วมงานกับคนเก่งคนดังนะครับหรือบริษัทที่มั่นคงนะครับงานเนี่ยจะมาจาก connection นะผมบอกไว้ก่อน connection เก่าๆที่คุณเคยร่วมงานกันไว้หรือคนแนะนำต่อนะครับจากคนที่เคยเป็นลูกค้าคุณเนี่ยนะครับเขาชื่นชอบผลงานคุณเขาก็จะแนะนำต่อบอกต่อพลังของการบอกต่อมันไปเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณทำอะไรเนี่ยนะครับคุณต้องทำดีๆทำให้เนียบนะครับไม่งั้นเนี่ยพลังบอกต่อถ้ามันเป็นพลังทางลบเนี่ย ทำให้คุณดับได้เร็วเช่นเดียวกันนะครับผมฝากคุณนะครับว่าการทำงานฟรีแลนซ์เนี่ยคุณต้องกล้านะครับกล้าที่จะเสนอไอเดียกล้าที่จะเสนอมุมที่มันมีประโยชน์ต่อลูกค้าของคุณนะครับเขาบอกว่าช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้มันเป็นยุคของ AI เนาะนะครับเพราะฉะนั้นไอเดียอะไรที่มันแบบ มันคิดจาก AI ไม่ได้อะนะครับคือมันต้องจากคนนะครับมันจะแปลงเป็นเงินได้มหาศาลมากนะครับอันนี้ผมฝากท่านที่ทำงานอิสระด้วยนะครับส่วนดวงด้านการเงินนะครับการเงินของ ท่านนะครับในครึ่งปีหลังเนี่ยยังไม่ถึงกับทะลักมากนักนะครับแต่ก็จะเริ่มจัดการได้ง่ายขึ้นครับจะมีรายได้พิเศษครับมีรายได้เสริมหรือรายได้จากของเก่าๆที่คุณสร้างก่อร่างสร้างตัวมานะครับเช่น เขาเรียกว่าหนี้เก่าอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันทวงหนี้สำเร็จนะครับหนี้เก่าๆที่คุณเคยให้คนอื่นยืมไปแล้วไม่เคยคิดว่ามันจะได้นะครับครึ่งปีหลังก็มีโอกาสได้นะครับของที่เคยค้างสต็อกที่ขายไม่ออกจะขายออกครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะนะครับ แต่มัน ก็อาจจะยังมีรายจ่ายอยู่นะครับที่มันค่อนข้างจุกจิกพอสมควรในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องรถบ้านนะครับหรือค่าใช้จ่ายต่างๆในครอบครัวที่จะเข้ามาพอสมควรนะครับผมแนะนำครับให้คุณทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับทำแบบง่ายๆนะครับเขียนแค่ให้เห็นเฉยๆว่าเงินเนี่ยเข้ามาเท่าไหร่ในแต่ละเดือนนะครับแล้วมีเงินออกไปเนี่ยมีออกไปเท่าไหร่นะครับแต่ผมอยากให้แจกแจงนะครับเงินเข้ามาเนี่ยเข้ามาจากช่องทางไหนบ้างรายได้ครับเงินเดือนนะครับรายได้เสริมขายของนะครับ เงินออกไปจ่ายแล้วครับค่าเทอมจ่ายค่าใช้จ่ายค่าเดินทางนะครับคุณจะได้เห็นช่องทางที่เงินมันรั่วออกไปนะครับแล้วจะจัดการได้ทันจะได้วางแผนอะไรได้ทันเนาะนะครับถ้าบางทีเนี่ยเราใช้อย่างเดียวเงินเข้ามาก็รู้ว่าเงินเข้ามานะครับแต่พอใช้ก็ใช้ใช้ใช้ถึงเวลาอีกทีอ้าวหมดแล้วนะครับอันนี้ก็ฝากระวังไว้ด้วยนะครับ ส่วนดวงด้านความรักครับผม คนโสดครับช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะเจอคนใหม่นะครับซึ่งจะเจอแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยนะครับอาจเจอกันจากการทำงานครับหรือผ่านเรื่องงานนะครับเรียกได้ว่าใช้งานเป็นสะพานแล้วกันนะครับคนที่เข้ามานะครับจะไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับแต่ก็เป็นคนที่ให้เกียรติคุณนะครับแล้วก็จริงใจกับคุณพอสมควรนะครับถ้าคุณเปิดใจให้มากกว่าเดิมนะครับแล้วมองให้ลึกนะครับอย่ามองแต่เปลือกครับความสัมพันธ์ครั้งนี้ครับจะสามารถพัฒนาไปได้ไกลมากๆนะครับคนที่มีคู่นะครับช่วงครึ่งปีหลังนะครับอาจจะมีบททดสอบเล็กๆนะครับบางคนก็อาจจะ เรียกบททดสอบกลางๆไปถึงใหญ่นะครับบททดสอบนี้จะเป็นบททดสอบเกี่ยวกับเรื่องเงินครับเรื่องเวลาครับเรื่องภาระนะครับภาระทางบ้านของคู่ของคุณนะครับเวลาที่แบ่งให้กันได้น้อยลงนะครับเรื่องเงินนะครับที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการทะเลาะกันนะครับ3เรื่องนี้ผมฝากระวังนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนะครับถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ คู่รักหรือว่าคุณเองเนี่ยนะครับจะมีช่วงที่อารมณ์เขาเรียกว่าอารมณ์แปรปรวนอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะครับก็จะเกิดการปะทะกันนะครับ ต้องมีคนนะครับเขาบอกว่าถ้าทะเลาะกันเนี่ยต้องมีคนใดคนหนึ่งใจเย็นนะครับ ต้องใจเย็นนะครับถ้าร้อนทั้งคู่งานเข้าแน่ๆนะครับถ้าคุณใจเย็นครับใช้เหตุใช้ผลนะครับผมคิดว่าผ่านไปได้แน่นอนนะครับถ้าผ่านไปได้ครั้งนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะมั่นคงครับและไปได้ยาวถึงขั้นสร้างฐานะร่วมลงหลักปักฐานกันได้เลยนะครับบางคนก็อาจจะวางแผนมีบุตรมีครรภ์วางแผนเก็บเงินร่วมกันนะครับก็ใจเย็นนะครับใช้เหตุใช้ผลในการคุยกันคิดถึงวันแรกที่คบกันวันแรกที่รักกันให้มากๆนะครับ ส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับครึ่งปีหลังนี้ผมอยากให้ระวังในเรื่องของกระดูกกระเดี่ยวนะครับกล้ามเนื้อเส้นเอ็นครับโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับหรือออกแรงแบกหามบ่อยๆเนี่ยนะครับอย่าฝืนร่างกายนะครับถ้ามีอาการเจ็บควรรีบไปเช็คนะครับอย่าปล่อยให้เรื้อรังถ้าเรื้อรังแล้วจะรักษายากมากๆนะครับถ้าคุณอยากเสริมสุขภาพครับให้แข็งแรงขึ้น ให้นิ่งขึ้นนะครับผมแนะนำให้นั่งสมาธิเป็นเวลาสั้นๆนะครับเริ่มที่3นาที5นาทีนะครับก่อนนอนนะครับหรือลองออกกำลังกายเบาๆตอนเช้าครับจะปรับให้พลังงานพลังใจพลังอะไรต่างๆของคุณเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับถามถึงเรื่องโชคลาภครับคนปีฉลูนะครับโชคลาภของคนปีฉลูเนี่ยนะครับถามว่ามีไหมก็มีนะครับครึ่งปีหลังนี้ก็แต่มันอาจจะไม่ได้มาแบบต่อเนื่องนะครับแต่ก็มาแบบเขาเรียกว่าอะไรมาแล้วก็หายผมใช้คำอย่างนี้แล้วกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับอยู่ดีๆเนี่ยนะครับก็อาจจะมีคนเอางานดีๆมาให้ไม่ว่าจะเป็นงานหลักหรือว่างานเสริมนะครับบางคนก็จะได้ของตามที่หามานานของที่คุณอยากได้คุณหามานานหาไม่ได้ครึ่งปีหลังคุณจะหาเจอนะครับหรือบางคนก็จะเจอคนที่เปิดโอกาสให้คุณเนี่ยได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับถ้าคุณอยากเสริมโชคเสริมลาภให้เด่นกว่านี้ครับผมแนะนำให้คุณทำบุญกับคนชรานะครับหรือบริจาคเครื่องมือแพทย์นะครับจะช่วยหนุนดวงคุณได้อย่างแรงเลยนะครับสีมงคลของคุณนะครับในครึ่งปีหลังจะเป็นสีส้มทองสีเขียวเข้มสีน้ำเงินครับส่วนเลขตัวเลขเสริมดวงได้แก่เลข1เลข6เลข9นะครับถ้าอยากดวงไปไกลไปเร็วกว่านี้อุปสรรคไม่มีครับอย่าลืมดูแลคุณพ่อคุณแม่บิดามารดานะครับแล้วก็ดวงนี้จะหนุนดวงจะปลดล็อกอุปสรรคทุกอย่างไปได้อย่างดีครับโดยภาพรวมผมขอสรุปเลยละกันนะครับครึ่งปีหลังของคนปีฉลูนี้นะครับจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเริ่มเห็นผลงานนะครับจากความอดทนผมขีดเส้นใต้นะครับเห็นผลงานจากความอดทนนะครับเหนื่อยมาทั้งปีนะครับเหนื่อยมาครึ่งปีแล้วนะครับเดือนที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับคือของขวัญนะครับคือเดือนกรกฎาคมนี้คือของขวัญ ผมขอให้คุณเนี่ยนะครับ ยืนหยัดยึดมั่นนะครับบนหลักการที่คุณเชื่อนะครับหลักการที่ถูกต้องหลักการที่ดีนะครับแล้วก็สู้อดทนนะครับ แล้วคุณจะไปได้นะครับผมบอกเลยว่าคุณกำลังจะเก็บเกี่ยวจากสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงคุณลงทำงานมาเต็มที่ในช่วงครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับถ้าคุณอดทนคุณลุยต่อนะครับไม่ย่อท้อนะครับผลลัพธ์มันจะออกปีดอกออกผลให้คุณอย่างจริงจังแล้วนะครับผม เขาบอกว่าปีฉลูถ้าผมเปรียบเทียบก็คือวัวใช่ไหมครับวัวเนี่ยมัน ผมเคยเลี้ยงวัวนะครับตอนเด็กเนี่ยนะครับวัวเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่สัตว์ที่มันวิ่งเร็วเนาะนะครับแต่ถามว่านะครับมันไปถึงเป้าหมายได้ไหมผมว่าไปถึงได้แน่นอนนะครับชีวิตคุณก็เช่นกันนะครับอย่าหวั่นว่าใครจะวิ่งแซงอย่ากังวลเลยนะครับว่าใครจะวิ่งแซงขอแค่คุณไม่หยุด คุณจะไปไกลเกินกว่าคนอื่นคาดคิดแน่นอนนะครับ ไปช้าๆ แต่ชัวร์ดีกว่าถูกไหมครับ ผมขอให้ครึ่งปีหลังครับของคนที่เกิดปีฉลูนะครับ เต็มไปด้วยพลังครับ ความมั่นคง เงินทองครับ ความรักดีๆ และสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปครับ คอมเมนต์เรื่องราวดีๆ คอมเมนต์พลังงานดีๆ สิ่งดีๆ แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่คุณรักนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งดีๆจะย้อนกลับมาสู่ตัวคุณนะครับ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ